ครับสวัสดีครับคลิปนี้เกาะติดชีวิตเจ้าหลงวันนี้เจ้าหลงก็เจอเจ้าหนูน้อยอยู่ที่บ้านนะฮะ อยู่ในรังแม่มันหนีไปแล้วนะครับ ผมจะเอารังไปขายแล้วนะฮะ มันสร้างลูกสร้างหลานไปเยอะเหลือเกินนะครับ โอ้โหจะสงสารเลยทำไงดีครับท่านผู้ชม ผัดเผ็ดกินเนาะตัวนี้น้อยก็ผัดเผ็ดดีนะผัดเผ็ดอร่อยนะครับไม่ใช่ AI นะครับตัวจริงนะครับภาพจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงแทนนะครับไม่ใช่ตัวอะไรทั้งสิ้นอ่ะลงนะจัดการเร็ว แล้วก็จะทำลายมันเนาะ กลัวแล้วสงสารมันเลย นะครับเจ้าหนูน้อย ตัวเล็กๆนะครับออกลูกทั้ง6ตัวนะ เอาตัวนี้อีกตัวเล็กจับอีกตัวหนึ่งก็ว่าจะหายไปไหนนี่ นี่ตัวเล็กๆอยู่นี่โอ้โหสุดยอดนะครับ เราก็สงสารมันเป็นธรรมชาติแต่พูดถึงมันก็กัดทำลายข้าวของภายในบ้านเนาะ เราก็จะเก็บไว้ยังไงล่ะ ต้องกำจัดมันเนาะไม่ใช่ AI นะครับไม่ใช่ AI นะฮะ
ของแท้
ของแท้แน่นอน <laughs> ของแท้ของแท้ เจอในรังนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในรัง ของเขา รังที่เราเจอเนี่ยรังนี่เราก็จะ ทำลายทิ้งแล้วนะฮะท่านผู้ชม สุดยอดนะครับ EP นี้ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์นะครับ เจ้าหลงก็ป่วยไม่สบายนะครับพอเจอเจ้าหนูตื่นเต้นเลยฮะตื่นเต้นเลยหายป่วยเลยเอาหยอกเลยหยอกเลยกัดแรงๆเลย อ่ะ EP นี้คลิปนี้ก็ธรรมดา นะครับดูนะฮะ สุดยอดเลยนะครับ แล้วก็ไปล้างมือนะมันมีเชื้อโรคอยู่นะทำลาย ล้างมือมาหนูมันมีเชื้อโรคของมันอยู่ ล้างมือเอา ล้างสบู่ให้สะอาดนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับเป็นกำลังใจให้เรานะครับ กับช่องบันเทิงบันเทิงเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้เจ้าหลงป่วยก็หายดีแล้วครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ คำนี้เลย คลิปนี้สวัสดีครับบรรยากาศรอบๆบ้านเรานะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ